สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเอาพี่น้องครับผมเอามาตามกันต่อนะครับผมเนาะ กับแนวทางทัพขุนศึกนะครับผมมาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางทัพขุนศึกงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเอามาเบิ่งสถิติกันก็ก่อนนะครับของรอบที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดแนวผู้ใดตามชุดนี้ก็คงจะมันมาให้แห้งปังๆกันเนาะรอบที่ผ่านมาพี่น้องครับผมเน้นๆเลยนะครับผมเนาะให้ชุดเดียวเน้นๆครับผมแปดห้าหก ห้าแปดนะครับผมเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวตัวแปดห้าหกหกห้าแปดนะครับผมอ่าแต่ว่าสองตัวก็เข้าหาหกหกหาได้พี่น้องเด้อแน่นอนดีๆนะครับผมเลขเวลาตัวเลขชุดเดียวเม็ดเดียวเข้านะครับผมห้าหกแปดอยู่นี่ก็ได้พี่น้องครับผมแนวทางชุดนี้ก็แน่นอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดตามชุดนี้ก็คงจะมันๆกันนะครับผมเนาะสำหรับรอบที่ผ่านมาเอารอบนี้มาตามต่อนะครับผมเนาะกับแนวทางทัพขุนศึกนะครับผมพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆเด้องวดนี้เด้อบนนะครับผมพี่น้อง บนนะครับผมหนึ่งกันยายนหกแปดพี่น้องทัพขุนศึกบนเด้อพี่น้องเด้อให้หกตัวเดียวพี่น้องครับผมหกตัวเดียวนะครับผมจับคู่ สามตัว เม็ดเดียวชุดเดียวนะครับศูนย์หกเจ็ดนะครับผมเนาะเจ็ดหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับผมจับคู่สองตัวหกสองหกเจ็ดนะครับผมเอาหกสองหกเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดสองก็ได้พี่น้องครับผมเนาะมันจะวนอยู่นี่บ่หกเจ็ดสองสองเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเอาลองเบิ่งมันจะแม่นความผมบ่ ถ้าผมเอานะครับผมผมจะเอาอยู่นี่สองเจ็ดสองหกนะครับผมเจ็ดสองหกเลยนะครับผม เน้นหกนะครับ ส่วนเน้นล่างนะครับผมล่างเม็ดเดียวเน้นเน้นเม็ดเดียวคือเก้าเก้านะครับผมเนาะเก้านะครับผมจับคู่เก้าสองเก้าหกโอ้เลขสวยพี่น้องครับผม เลขสวยมากเลยพี่น้องครับผมชุดนี้นะครับผม งวดนี้นะครับผมมาเลขสวยเลยพี่น้องตรงใจนะครับผมตรงใจแอดนะครับผมเนาะตรงใจผมหลาย นะครับผมเลขชุดนี้นะครับผมเนาะเอาลองเบิ่งเด้อพิจารณาเอาผู้ใดมักกะจัดไปผู้ใดมักหกมักสองมักเก้ามักเจ็ดนะครับผม หกสองเก้าเจ็ด หกสองเจ็ดเก้า นะครับผมมีเลขอยู่สี่ตัวหกเก้าเจ็ดสองครับผมมีเลขอยู่สี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อไปวิ่งไปจับคู่กันก็ได้บนล่างนะครับผมโอ้เลขสวยพี่น้องครับผมยอมรับว่าสวยเลยเลขชุดนี้นะครับผมเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันจะแม่นความผมบ่ถ้าผมมักนะครับผมผมมักแล้วล่ะแนวทางชุดนี้ครับผมเอาให้ให้บางๆกันนะครับผมเพื่อ เป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาครับผมเนาะแยกแยะวิเคราะห์นะครับผมมาค่อยๆจัดนะครับผม ขัดใจกับพานนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเอาไปไว้ลงทุนเอาไปไว้พิจารณากันนะพี่น้องเด้อเอาตามดวงตามโชคของไผของมันนะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผม แนวทางจุดนี้เรามารอลุ้นกันนะพี่น้องเนาะเรามารอลุ้นกันนะครับผมหนึ่งกันยายนนะครับผมเนาะสัญจรจังหวัดตราดมันจะมีบ่เก้าครับผมเนาะจะเป็นเก้ายังถ้าเก้าจะเก้ายังครับผมเก้าสองเก้าหกหรือเก้าเจ็ดพี่น้องครับผมเอาสองหกสองเจ็ด หรือเจ็ดหกพี่น้องครับผมเอาพิจารณากันพี่น้องครับผมรอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเอาเข้ามาทักทายพูดคุยคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัศนำนะครับผมเพื่อจะ เอาไว้ไปเป็นนะครับผมนะอ่าเป็นกำลังใจให้แอดบาวน้ำนะครับผมเนาะจะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางข้อมูลดีๆมาให้พี่น้องไว้พิจารณากันนะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมมีแห้งเรื่อยๆปังๆกันขอบคุณครับสวัสดีครับผม